ตื่นเช้ามาเนี่ยค่ะ ใจแทบสลายค่ะ ผักที่ปลูกไว้เละค่ะ ลุกผลงานเละตุ้มเป๊ะ ดูพังหมดค่ะ น่าเบื่อหน่าย ตรงนี้เอ่อกำลังปลูกผักชีขึ้น ผักชีลาวกำลังขึ้นกับต้นหอมค่ะ แล้วก็เออ เนี่ยค่ะ ไม่เหลือค่ะ เนี่ย ผักชีลาวกำลังขึ้นเลย เนี่ย ว่าจะบ้าตาย เละค่ะ เละตุ้มเป๊ะ เฮ้อ น่าเบื่อหน่าย เนี่ยค่ะ ผักที่กำลังงามๆ ไม่เหลือค่ะ ดู โอ้ยจะบ้าตาย ไก่ข้างบ้านค่ะ หัวใจสลายค่ะ เราชอบปลูกผักเนาะ โอ้ยจะบ้าตาย ต้นยานางกำลังงามค่ะ พัง พังทุกอย่างค่ะ น่าเบื่อหน่าย โอ้ยจะบ้าตาย ปัญหาอยากเลี้ยงสัตว์ แต่ว่ามาเนี่ยแอบหลุดมาค่ะ พังทลายค่ะ จะบ้าตาย เละค่ะ เละตุ้มเป๊ะ ไม่เคยเจอปัญหาอย่างนี้ค่ะ จะบ้าตาย เละ ไม่เหลือค่ะ เละตุ้มเป๊ะ พงผักไม่เหลือ กำลังขึ้นค่ะ ว่าจะบ้าตาย เฮ้อ น่าเบื่อหน่าย ดอกไม้กำลังงาม ดีไม่เป็นไรเท่าไหร่ค่ะ เละตุ้มเป๊ะ ไก่ก็ร้องอยู่นั่นแหละ น่าเบื่อหน่าย บางทีก็หนวกหูค่ะ เละไม่เหลือ เละตุ้มเป๊ะ ลูกรอยเขี่ยค่ะ ไม่เหลือ เรียบ พังทลาย ดอกไม้สวยๆค่ะ เละตุ้มเป๊ะ นี่ ตรงนี้มันพังค่ะ เมื่อกี้มันเอ็นมา แล้วตอนนี้สาเอาขึ้นไปแล้วค่ะ ดีหน่อย พังค่ะ ไม่เหลือ เละตุ้มเป๊ะ โอ้จะบ้าตาย ผักงามๆของฉัน <sighs> น่าเบื่อหน่ายจริงๆ หัวใจสลายค่ะ ผักงามๆ ดอกไม้งามๆ พัง เมื่อวานฝนตกด้วยค่ะ โอ้ไม่ได้ออกมาดู จะบ้าตาย เละตุ้มเป๊ะ ผักงามๆค่ะ โอ้ อันนี้ก็หักไปแล้ว จะบ้าตาย ไม่รู้ไก่กี่ตัว พัง ไม่เหลือ นี่แหละเขาบอกว่ามีอะไรที่แบบว่าเออ ข้างบ้านดีก็ดีไป ถ้าไม่ดีก็ปวดหัวค่ะ น่าเบื่อหน่ายจริง ผักกำลังงาม เสียดาย โอ้จะบ้าตาย ต้องมาปลูกใหม่อีก ผักชีกำลังงาม โอ้ไม่น่าเลย เออเห็นแล้วเศร้าใจ ทั้งเศร้าใจทั้งเบื่อ เออทุกอย่างพังทลายค่ะ ต้นยานางยังดีนะที่มันนั่นอยู่ยังอยู่ โอ้ my god can't believe เละ ตุ้มเป๊ะไม่เหลือสักอย่าง